ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวสนามอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่ได้มาตีที่นี่กว่า 10 ปีแล้วครับสนามแห่งนี้บอกได้เลยว่าอยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมครับสนามแห่งนี้ก็คือสนาม The Royal Golf and Country Club นะครับที่อยู่ที่แถวๆลาดกระบังนี่เองครับ
สนามนี้ก็เป็นสนามที่อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิมากนะครับ เดินทางสะดวกโดยนักกอล์ฟเนี่ยสามารถจะใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์แล้วก็มา exit ที่กิโลเมตรที่ประมาณ 21 นะครับ ออกถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะฮะออกมาแค่กิโลเดียวก็ถึงสนามแล้ว หรือจะมาจากทางบางนาตราดก็สะดวกนะครับ ใช้เวลาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสัก 15 นาทีเท่านั้นเอง กลับก็สะดวกนะครับ ก็กลับโดยมอเตอร์เวย์ก็ได้หรืออ่อนนุชก็ได้นะครับ หรือกลับไปทางบางนาก็ได้ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงโดยรวมของสนามเนี่ยนะฮะให้สวยงามมากขึ้นนะครับ รวมถึงการปรับปรุงคุณภาพ ถ้าว่าจะเป็นแฟร์เวย์นะครับ แฟร์เวย์ที่นี่จะได้ชื่อว่าเป็นแฟร์เวย์ที่นุ่มมากนะครับ ตีแล้วสนุกมากนะครับ ท่านสามารถจะตี divot ได้โดยที่ไม่สะท้านมือนะครับ แล้วก็เราปรับปรุงกรีนนะครับให้ตกหยุดพัตต์วิ่งนะครับ ตอนนี้เราการันตีว่า speed กรีนเนี่ยต้องเกิน 9.5 ขึ้นไปสำหรับนักกอล์ฟนะครับ ก็จะมาเล่นด้วยความสนุกสนานครับ หลุมที่เราแนะนำให้นักกอล์ฟเล่นแล้วก็ enjoy มากเนี่ยนะครับ ก็หลุม 13 นะครับ ก็จะเป็นหลุมที่เป็น Island Green นะครับ อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับระยะไม่ไกลนะครับ ประมาณ 130-150 หลานะครับ จะว่ายากก็ไม่ยากนะครับ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ แต่สนุกสนานนะครับ หลุมที่2เนี่ยผู้ออกแบบสนามญี่ปุ่นทำไว้นะครับ นักกอล์ฟมักจะเรียกว่าเป็น Mickey Mouse hole นะครับ คือเรามองไปที่กรีนเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนหน้ามิกกี้เมาส์นะครับ นักกอล์ฟก็จะชอบถ่ายรูปนะครับ ไปเซลฟี่กับหลุมนี้นะฮะ เป็นรูปมิกกี้เมาส์ แล้วก็หลุมที่ท้าทายนะครับ หลุม 17 นะครับ เป็นหลุมพาร์ 3ยาวนะครับ ซึ่งนักกอล์ฟเนี่ยจะได้พิสูจน์นะฮะกำลังใจตีข้ามน้ำระยะประมาณ 190 หลานะครับ ก็สนุกสนานครับสำหรับ 3 หลุมนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้พูดคุยนะครับกับพี่ชาวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมารีวิวหลุม 3 หลุมกันแล้ววันนี้นะครับหลุมแรกที่เราจะเริ่มรีวิวกันวันนี้ก็คือหลุม 13 พา 3 นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับผู้ร่วมรีวิวของเราเป็นสาวสวยนะครับดีกรีเป็นถึงนางงามนะครับในปี 2010 นะครับ มาแล้วครับน้องกิ๊ฟครับผมสวัสดีครับน้องกิ๊ฟสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องกิ๊ฟสาวสวยนะครับวันนี้นะครับได้ทีเลยครับได้เชิญมาให้เริ่ม
ค่ะ
รีวิวกับเราในวันนี้ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากรู้จักน้องกิ๊ฟมากขึ้นนะครับเรามีอีกเทปหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุยกับน้องกิ๊ฟโดยละเอียดเลยนะครับว่าเริ่มตีกอล์ฟยังไงเป็นนางสาวไทยเป็นยังไงบ้างเริ่มประกวดในปีไหนอะไรยังไงนะครับเราจะไม่พูดถึงในเทปนี้วันนี้ให้น้องมาร่วมรีวิวกับเราว่า
ค่ะ
สนามเป็นยังไงบ้าง condition เป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่ะหลุมนี้นะครับเป็นพาร์
ค่ะ
3 island green
โอเคค่ะ
ก็เรียกได้ว่าระยะก็ ไม่ไกลไม่ใกล้นะร้อยนี้
ร้อยนิดๆค่ะ
สบายๆใช่ไหม
ค่ะ คิดว่า
อ่อนแน่ๆ
หวังว่าอย่างนั้นค่ะ
แต่จะบอกว่าน้องวงสวิงดีมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียนกับโปรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้น้องกิ๊ฟเริ่มเล่นเลยนะครับอยู่ 100 กว่าหลานั่นเองเอาเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ว้าว ว้าว ว้าว
สวยงามโอเค
เกือบออนค่ะ
เยี่ยมครับเยี่ยมมาก คือต้องมีกล้องถึงจะลง โอ้น้องกิ๊ฟเป็นไงครับหลุมแรกที่เรารีวิวกัน
ค่ะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ
เป็นไง layout บีบหัวใจไหม
ค่อนข้าง ก็น้ำเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับมือใหม่แบบหนูแล้วก็
เข้าใจเลย
จะมีทรายอยู่สองหลุมด้านข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแต่ว่า
บีบอีก คือเรียกได้ว่าการข้ามน้ำสำหรับมือใหม่ท่านผู้ชมมันจะบีบหัวใจเนาะ
ค่ะ ใช่มากๆเลย
บางทีมือเก่าแล้วก็ยังบีบอยู่เลยนะแต่ว่าอันเนี้ยน้องกิ๊ฟตีข้ามมาสบายเลยเรียกได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยน้องกิ๊ฟเพิ่งออกรอบมาได้กี่ครั้งครับ
<laughs> ค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สามค่ะ
เพิ่งครั้งที่3 นะครับท่านผู้ชมจะบอกเลยว่าถือว่าไวมากๆแล้ววันนี้เนี่ยก็มีโปรกรีนที่เป็นโปรที่สอนอยู่ด้วย
ครั้งที่สามค่ะ ใช่ค่ะ
มาเดินตามให้ด้วย
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากนะครับแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสกอร์เป็นไงเมื่อกี้ไม่ต้องซีเรียสนะเราถือว่าเรามาซ้อมมาฝึกกันเมื่อกี้ไปตีข้ามน้ำมานี่ใช่ไหม
ค่ะ ตีข้ามน้ำมาลูกหนึ่งแล้วก็ ชิปมา
ข้ามมาขอบนิดนึง
ข้ามอ่ะใช่แล้วก็พัดสองพัดค่ะ
อุ้ยส่งพัดเก่งนะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าเมื่อกี้คุยกับโปรกรีนครับที่เป็นโปรสอนเขาบอกว่าเขายังไม่เคยสอนลูกสั้นนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
short game กับ putt นี่ไม่เคยสอนเลย
ค่ะ
นี่ถือว่าทำได้ดีมากนะ 1 2 3 4 โบกี้เองเหรอเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ <laughs>
สำหรับการตีกอล์ฟออกรอบครั้งที่3แล้วเพิ่งเรียนนะรวมๆแล้วไม่ถึงปีนะถือว่าเก่งมากๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูช็อตตียาวๆกันบ้างนะอันนี้พา 3ไปแล้วเหลือพา4กับพา5อ่ะเดี๋ยวไปดูกันจ้ะไป
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ
มาถึงหลุมที่2ของเราในวันนี้นะครับที่จะมารีวิวกันนะครับก็คือหลุม16พา4นะครับที่ระยะ320หลาหลุมนี้นะครับเป็น dogleg ขวามีน้ำขวานะครับซึ่ง layout ดูเนี่ยพูดง่ายก็คือตีให้อยู่ในแฟร์เวย์ไปก่อนพูดง่ายๆเลยตรงๆนะครับไม่ได้หักโค้งมากมายนะครับอันนี้น้องกิ๊ฟเป็นไงเห็นแล้วบีบหัวใจไหมมีน้ำอีกแล้ว
ค่ะ โอ้โหน้ำนี่คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากลัวมาก
ชอบป่ะไม่ใช่หรอถึงว่าชอบ ไม่ชอบที่จะลงไป
ใช่ชอบที่จะลงไปค่ะปกติเล็งน้ำนะคะเล็งน้ำเล็งทรายไม่เล็งแบบไปที่หญ้าเท่าไหร่
<laughs> ถูกต้องครับเพราะว่าเราต้องไปในสิ่งที่เรามั่นใจน้ำก็คือน้ำแต่ว่าอย่างที่บอกระยะดูแล้วมันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะ
<laughs> ค่ะ
เพราะนั้นหลุมนี้ตีข้ามไปก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปว่ากันหลุมต่อไปช็อตต่อไปนะอ่ะเริ่มเลยครับไปเลย
โอเค ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ถือว่าข้ามน้ำไปแล้วนะ
โชคดีแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
ถือว่าเราไม่เปลืองลูก นะเดี๋ยวไปดูช็อตต่อไปซิหลุมนี้ว่าจะทำสกอร์ได้ไหมเนาะเขาจะค่อยๆคิดทีละช็อตไป
ค่ะ ค่ะ โอเค
คุมๆไปอ่ะไปเลยจ้ะ
ได้ค่ะ
ครับหลุมนี้น้องกิ๊ฟเป็นไงบ้าง
หลุมนี้จะติดต้นไม้เยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลากิฟdrive มาอันแรกก็จะอยู่ระหว่าง
เข้าซ้ายไปนิดนึง
ใช่ อยู่ระหว่างต้นไม้พอดีก็เลยต้องเลือกว่าจะเอาขวาหรือเอาซ้ายก็เลือกซ้าย ออกมา
เห็นไหมชีวิตมันคือมีปัญหาให้แก้ไข
ค่ะ
เห็นไหมชีวิตมันคือมีปัญหาให้แก้ไข
ค่ะ
เห็นไหมชีวิตมันคือมีปัญหาให้แก้ไข
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยในระหว่างนี้ก็เหมือนเก็บประสบการณ์แล้วกันในระหว่างนี้นะครับน้องกิ๊ฟก็ถือว่าตีเข้ามาโอเคเลยนะมีอย่างเรื่องพัตเห็นไหมเรายังแบบเอ๊ะระยะยังน้ำหนักยังไงดี
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมหลุมนี้ที่เมื่อกี้เราดูกันเห็นไหมน้องกิ๊ฟถ้าเราตีต้องตีให้อยู่ตรงกลางว่าไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ขอให้อยู่แฟร์เวย์อะแล้วมันจะง่ายแต่ว่าชีวิตเข้าผมก็เข้าขวาเหมือนกันชีวิตยากเลยต้องมาชิปอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ถูกค่ะ <laughs> ถูกค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเนี่ยค่อยๆเก็บไป
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเหลืออีกหลุมหนึ่งรีวิวกันในวันนี้ครับหลุม 17 ครับไป
โอเค ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลุมสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันนะครับน้องกิฟ
ค่ะ
หลุมนี้พา3 เรียกได้ว่าระยะบีบหัวใจอีกแล้ววันนี้เลือกมาแต่ละหลุมเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำล้วน
<laughs> น้ำล้วนขอบคุณมากค่ะพี่อาม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่อาม
ขอบคุณมาก สำหรับการตีกอล์ฟออกรอบครั้งที่3และเพิ่งเรียนรวมๆแล้วไม่ถึงปีนึงถือว่าเก่งมากๆเก่งมากๆรู้ว่าน้องกิฟชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลยจัดมาให้เลยนะครับ หลุมนี้ก็ layout นะครับท่านผู้ชมก็170หลาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสำหรับทีแดงนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลนะแต่ว่าใช้
ค่ะ
driver
ใช่
เรื่องของเรื่องต้องใช้ driver นะฮะ
<laughs> เพราะว่าไม่ไหวจริงๆค่ะ
ก็ต้อง หลักๆคือต้องตีข้ามน้ำไปก่อน นะ layout เนี่ยข้ามน้ำไปปุ๊บจะมีทรายบีบซ้ายขวา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะนอกจากต้องไดให้ตรงแล้ว
ต้องหลบซ้ายด้วย
ต้องหลบทรายด้วยข้ามน้ำด้วยแต่อย่าเพิ่งไปเครียดคิดว่าตีตามวงพอ
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเค
ลูกไปไหนช่างค่ะนะไม่เป็นไรอ่ะลุยเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เงียบจังเลยค่ะ
เงียบจังเลยแล้ว
<laughs> เงียบจังเลยค่ะ
ต้องเปิดเพลงต้องเปิดเพลง
อ๋อ <laughs>
เอาไงมาไหมวงโอเคไหมอ่ะวงโอเคป่ะ
ขออีกลูกได้ไหมคะ
ขึ้นไป
อ๋อ
เย้สวยงาม
โอเคค่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าตกน้ำแน่ๆเลย
นี่น้องกิฟนะครับเล่นลูก topspin ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณว่านี่คือตั้งใจ
<laughs> ตั้งใจ
คือตีเฉียวน้ำแล้วลูก spin ขึ้นข้างบนนะก็ถือว่าข้ามน้ำ
ค่ะ ค่ะ
success อันนี้เราผ่านนะครับ
โอเค
ที่เหลือเนี่ยที่ดูไปเนี่ยเหลือระยะประมาณสักประมาณ50หลา
ค่ะ
ระยะซ้อม
โอเค
ตีให้ดำ ตีเข้าไปกิฟเลย
ค่ะ
ก็จะพา
โอเคค่ะ หวังว่าอย่างนั้นค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่
หวังว่าอย่างนั้นค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นกำลังใจให้จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันมีหวายหนึ่ง
เอ้ย
ตัวไปแรงกว่าไม่เป็นไรแต่ห้ามเบากว่า
อะไร ค่ะ โอเคค่ะ
แรงไปเลยให้ชนโป๊กไปเลย โอ้โห
ค่ะ
ลุ้นใจหายวาบเลย
สุดๆค่ะ
ลูกเมื่อกี้
ค่ะ
พัดไปวนรอบหลุมก่อน
ใช่ค่ะ
นะถือว่าแบบเกือบจะไม่ลงแล้ว
คิดว่า ใช่เกือบคิดว่าแบบโอ้โหไม่น่าลงเลย
แต่โอเคเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างมาตีกอล์ฟที่นี่เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ สนามสวยมากค่ะแล้วก็ร่มรื่น ค่ะร่มรื่นมากๆแล้วก็เนี่ยแหละค่ะมีที่ให้หลบร่มเหมาะกับสาวๆ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วที่เป็นไงบ้างบรรยากาศรวมๆร้อนไหมนี่เรามาช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่รอยต่อความร้อนเลยเนาะเป็นไงบ้างร้อนไหม
ใช่ค่ะกำลังดีค่ะลมโฟลว์เพราะว่าต้นไม้เขาจะอยู่ในระยะที่ค่อนข้างห่างให้ลมโกรกค่ะ
จะบอกว่าที่นี่ทำไมลมโกรกรู้ไหมตรงนี้ใกล้ทะเล
ค่ะ อ๋อใช่
พอใกล้ทะเลท่านผู้ชมครับมันเลยทำให้มีความยิ่งช่วงบ่ายนะ
ค่ะ
บางครั้งลมแรงด้วยซ้ำ
ค่ะ
แล้วกลายเป็นเย็นไปเลยอ่ะ
ใช
มันน่าจะร้อนแต่พอมีแดดแต่พอมีลมเนี่ยมันก็เลยโอเค
่ ถึงว่าต่างจากสนามอื่นที่แบบบางทีถ้าลมไม่มีคือไม่มีเลยเราก็จะร้อนมากๆแต่ทีนี้ก็คือลมมีตลอดเวลา
ครับ
จะหนักจะเบาก็แล้วแต่ว่าลมเขาโฟลว์ไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ใช่ อันนี้ก็อยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่ามาสนาม
ค่ะ ค่ะ
The Royal Golf เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ทุกคนมาเล่นที่สนามนี้นะคะเพราะว่าสนามนี้เนี่ยดีมากๆแล้วก็ condition ความยากง่ายเนี่ยกำลังดี
อืม
ค่ะสำหรับมือใหม่สำหรับกิฟเองนี่ก็ถือว่า challenge มากพอสมควรแต่ก็สนุกค่ะ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศดีนะคะแล้วก็สนามมีความสวยงาม
อา
ค่ะ
นะเนียนมากที่นี่บอกเลยว่ามาแล้วมีความสุข
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนได้มาพักผ่อนจริงๆ
แล้วก็ clean
อืม
เวลา on ตัวเนี้ยค่ะก็คือไม่ยากเท่าไหร่
ครับ ไม่ได้แบบลายยากมากเกินไปบางทีมันมือใหม่มันเหนื่อยเนาะ
ยังพอ ใช่ลาย ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าน้องกิ๊ฟเนี่ยเริ่มเล่นได้ปีหนึ่งเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการนะครับอ่อนนุชประเวศนะแถวๆนี้นะเริ่มมีพัฒนาการนะครับอ่อนนุชประเวศนะแถวๆนี้นะเริ่มดีแถวๆนี้นะเริ่มดีขึ้นเรียกว่าดีขึ้นขึ้นเรียกว่าดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ส่วนใหญ่อยู่แถวทองหล่อค่ะ
แถวๆนี้เอาทองหล่ออย่างเดียวก็ถือว่าดีขึ้นเรียกว่าเริ่มค่อยๆเก็บทริคแต่ละอย่างนะครับก็ยังไงท่านนักกอล์ฟนะครับที่กำลังหัดเล่นนะครับเนี่ยมาสนามเนี่ยมาออกรอบเนี่ยมาสนามตี18หลุมแบบเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันจะช้าหน่อยอะไรหน่อยก็พอได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องกิ๊ฟมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับมารีวิวกับเรา3 หลุมในวันนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะยินดีเลยค่ะ
Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ
หลังจากที่ท่านเล่นกอล์ฟแล้วเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปที่ห้องอาหารเรานะครับบรรยากาศจะเป็นแบบพาโนรามานะฮะนั่งบนคลับเฮาส์ห้องอาหารเนี่ยจะมองเห็นสนามแบบพาโนรามาสวยงามเลยครับ และอาหารที่นี่ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณภาพดีนะครับรสชาติก็เป็นที่ถูกใจของนักกอล์ฟนะครับ เราจะมีนักกอล์ฟที่มาเราก็เล่นเสร็จก็จะไม่ไปทานที่ไหนนะครับก็แวะที่ห้องอาหารของเรานี่แหละนะฮะสังสรรค์กันครับ ขอให้ทดลองนะครับมาใช้สนามเราช่วงนี้เราก็มีจัดโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับติดตามได้นะครับที่ของเว็บไซต์ของ The Royal Golf นะครับ